โอเคครับ
Did you get to like a rack or something?
นี่ก็เป็นไลฟ์สดของเออของช่องอาซูนะครับผู้ชม ซึ่งตอนนี้นะฮะ มันเอ่อ คือผมเมื่อกี้ผมก็เล่น Blox Fruits เอ๊ะเล่น Blox Fruits อยู่นะครับ แต่ว่า ผมออกมาก่อนนะครับนี่ครับ ของเขามาวันที่สิบนะ เพราะว่าของเรามันนำหน้าไปวันมันเรียบร้อยแล้วครับ มันมาแล้ว มันมาแล้วฮะ มันมาแล้ว เฮ้ย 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 มาแล้วอ่ะ อู้ อู้เฮ้ยผู้ชม เฮ้ยมาแล้วคือเปลี่ยนเป็นเวลสองพันแน่ มีผลสไปช็อปสปริงสโมกเฟมอะไร ว่าเบอร์ บาเลสติง เอาอันนี้เขายังไม่เปลี่ยนเหรอเขายังไม่เปลี่ยนใช่ไหม เขายังไม่เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะ เพราะว่า ไม่รู้เขาเปลี่ยนไม่ทันหรือเปล่า ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มันควรจะมีผลใหม่ๆเข้ามานะ อืม ผมคิดว่าเออผลสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นผลวีนอมนับนะมาแล้ว โอ้เฮ้ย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  เดี๋ยวขอขยับขึ้นไปนิดนึงนะ โอเค ว้าว ว้าวเมน เฮ้ยเขาเปลี่ยนให้มันสวยขึ้นด้วยฮะ เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์ โอ้ โห โอ้โหให้องสุดยอด เฮ้ยออกปิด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 โอเค สุดยอดอ่ะ ท่านผู้ชมดูฮะคือเขาเปลี่ยนจาก ท่านผู้ชมสังเกตว่าสีมันจะดูสวยขึ้นนะอืมเหมือนเขาไล่สีนะฮะ เนี่ยสีมันดูสวยขึ้นมากฮะ โอเคเขาได้ไหมพันห้าร้อยไปเลยครับ โอเค มันอยู่ในคอลอสเซียมฮะ คอลอสเซียมฮะ โอเค อันนี้คือผมเล่นตอนเก้าโมงเลยนะ อืม โอเคเดี๋ยวไปที่คอลอสเซียมดีกว่านะเฮ้ยผลใหม่ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าผลใหม่มันจะมาจริงๆไหมฮะ เอ่อ เฮ้ย วู้ เฮ้ยผลกิโล กับผลสปินผลอะไรผลสปินผลอะไรวะ ผลฟอลโอ้โห ผลฟอลคอนฮะผลเพชร ผลเลิฟ เฮ้ยสุดยอด เฮ้ยแล้วผลวีนอมอะ
นี่ไง คนนี้เรา
มันอยู่ มันอยู่ตรงนี้ฮะวีนอมนะฮะไม่ถึงมังกรนะฮะ เฮ้ยสุดยอดอะ สามร้อยครับเอออยากได้เหมือนกันนะ แต่ผมสุ่มไปแล้วอะ ผลดอ ผลโดโดนะฮะของตัวใน ซี พี ไนน์ นะ แล้วก็ผลเลิฟโอ้โหเยอะมาก จริงมันมีผลที่ขายนะแต่ผมไม่อยากซื้อนะเพราะว่า เออ ผมต้องคือผมใช้ผลแสงอยู่นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น คือตอนแรกผมเปลี่ยนไปใช้ผลไฟนะเพื่อจะทำไฟตื่นนะแต่ว่ามันก็ เออไม่ทันนะเพราะอัปเดตมันจะมาแล้วบินมันช้านะผมผมก็ขอขอพอนะนะเฮ้ย นี่ไง friendly หนึ่งวีหนึ่งฮะ เฮ้ย เนี่ยหนึ่งวีหนึ่งแบบ friendly ฮะอันนี้มันอยู่ในคอลอสเซียมด้วยนะเดี๋ยวเราไป ไปคุยกับไอ้นี่กันนะ เออที่มันตัวในคอลอสเซียมอ่ะ ผมเคยเห็นอยู่นะ อ่า what the เดี๋ยวนี้มันแอดมินนี่ เฮ้ยมันจะไปโลกสาม โย I'm sad why admin เฮ้ย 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 เราต้องมาฆ่าลิปอินด้า สวัสดีฮะโอ้ โหตีแรงนะเดี๋ยวผมขอลอง combo กับลิปอินด้าก่อนคือเราต้องฆ่าบอสตัวนี้ก็เหมือนที่เราไปเอ๊ะ โอ้โหเราโอ้โหเราอยู่ไกลนะ นั่นนะเราบินมาว่ามาถึงตรงนี้เป็นเกาะใหม่เหมือนเป็นเกาะที่เราต้องมาสู้กับแอดมินนะฮะ ก็เหมือนที่เราแบบ ไปสู้บอสน้ำแข็งแล้วมาโลกที่สองนะฮะโอเค มาดูกันว่ามันจะโหดไหม โอ้โหเลือดเยอะนะเยอะมากไม่มีที่ spawn point เยอะ โอ้ใช้โลโยรุ ใช้โยรุนะอันนี้ผมไม่รู้ว่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาช่วยดูหน่อย เพื่อน เพื่อนเพื่อน เออ แอลลี่เพื่อนก่อนนะชื่อชื่ออะไรวะ เออ เออบันนี่เบคอนเบคอนบันนี่เลเวอร์แป๊บนึงนะ แป๊บนึงโอเคโอเคโอเคมา อุ้ย เดี๋ยวมันฮิวก่อนเพื่อน เฮ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นฮะบอสใหม่ นี่ อุ้ย เฮ้ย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 มีคนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีผลฟีนิกซ์มา เดี๋ยว ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะฟีนิกซ์ คือต้องให้ฟีนิกซ์มาฮิวนะไม่ได้ให้ฟีนิกซ์มามามาสู้กับเรานะ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนช่วยสู้หน่อย อย่าใช้ skill อู้ cannon skill โคตรแรง เฮ้ยเฮ้ยแอดมินเนอ เดี๋ยว เดี๋ยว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  อ๋อผลฟีนิกซ์เมื่อกี้อ๋อผมคิดว่าเป็น ผมคิดว่าเป็นเป็นคนมาช่วยสู้จริงๆไม่ใช่ครับจริงๆเฮ้ย what the เฮ้ยนี่อะไรอะผล spin เหรอเขาซื้อโอ้โหโอ้โหแล้วฮิวด้วย คือมีทุกสิ่งทุกอย่างคือมันงงมากครับตอนนี้แอลลี่แอลลี่แอลลี่ แอลลี่ชื่ออะไรอะ ชื่ออะไรอะ คืออะไรเฮ้ย cutscene cutscene เฮ้ย cutscene ที่เหมือนในอันนั้นเลย อุ้ย cutscene ลื่นมากครับ อุ้ย cutscene ว่ะ ไม่รู้ตอนนี้ผมอยู่ไหนนะ ผมไม่รู้ตอนนี้ผมอยู่ไหนแล้ว cutscene ยอด เดี๋ยวถ้ามันลกตาเกินเดี๋ยวเอาขึ้นแต่ไม่เป็นไรครับ แล้วเพนไม่รู้ติดลิกไหม เพนติดลิกไหม เดี๋ยว นี่มัน skill ของเสียงมัน sound effect ของ skill อันนั้นนี่หว่า skill ผล dark ผมไม่ติดลิกนะเฮ้ยอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร เห็นไหม เห็นไหม ไปโลกต่อไป Talk to Mister กัปตัน at Green Zone ไปที่ Green Zone โอ้โห โอเคโอเค โอเคโอเคโอ้มันติดมันติด โอเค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  มันติดฮะโอเค Green Zone ใช่หรือไม่ มิสเตอร์กัปตันไหนอ่ะ เออมันอยู่ไหน เดี๋ยวผมต้องไปแล้วงั้น โหสุดยอดอ่ะสุดยอดครับ อัปเดตใหม่ที่สุดยอดมากครับเบื่อมากนะกับการ รออัปเดต <gasps> เนี่ย เออมันอยู่ตรงไหนอ่ะ นี่เหรอไม่ใช่นี่กล่อง โอ้โหจะไปรู้ว่ามันอยู่ไหนอ่ะ ต้องหาใช่ไหมเนี่ย หรือว่าอยู่ข้างบนสุด หรือเปล่า ไม่รู้ใช่คนเดียวกันไหมแต่ไม่น่าใช่ เดี๋ยวเรามาหาข้างล่างก่อนนะว่ามันอยู่ที่ไหน Where is him มิสเตอร์กัปตัน Where are you ไหนมิสเตอร์กัปตัน เอ่อเดี๋ยวผมขอตามหาอันนี้ไม่ใช่มิสเตอร์กัปตันนี่มันอัลคิมิสฮะ เออมันอยู่ที่ไหน รู้ว่าอยู่ Green Zone แต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตตามหาก่อนครับแป๊บนึง จอบอยู่นี่ มิสเตอร์กัปตัน โอเค เฮอร์ซีปะ อ้าวไม่ไป ขอรอแป๊บนึงฮะรอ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  เฮ้อ เอาไม่ไปเฉย เฉย ทำไมไม่ไปทำไมมันไม่ไป teleport ไม่เห็น teleport เลยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว เย้ เติร์ดซี เย้โลกที่สาม เฮ้ย ว้าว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  ท่านผู้ชมครับ ไปโลกที่สามแล้ว โลกที่สามมาแล้ว มาแล้ว ว้าว เฮ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมสิบแปดล้านมาเฮ้ยสุดยอด มาแล้ว โอ้ เฮ้ย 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 โอ้ เฮ้ยสุดยอด เฮ้ย what the เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันสุดยอดมากครับ เฮ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะโอ้ มันใช้พันห้าร้อยตีผมเข้าไหม เฮ้ยติงตีเข้าอยู่พันห้าร้อย นี่ไง quest ฮะ ว้าว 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 เนี่ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ไหม quest stone โห เฮ้ยเดี๋ยวผมขอทัวร์เมืองก่อนฮะ มาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างนะ ที่แสงเงานี่เหมือนดีขึ้นนะผู้ชมครับเออ ที่สุดยอดอะ สุดยอด อันนี้อะไร เอออันนี้มันตัวนี้นะเออใจเย็นใจเย็นครับ โอเคเดี๋ยวผมขอมาทัวร์ก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างนะ เฮ้ย what เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ อันเนี้ย อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเหมือนกันนะ โอเค มันมีบอส stone ด้วยนะแต่ผมไม่รู้บอสไหนนะบอส stone นี่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว stone นี่ไงพันห้าร้อยห้าสิบบอสอะไรวะโอ้เดี๋ยวเราใจเย็น ปีเตอร์โอ้โห โอ้ โอ้ สุดยอดครับ เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มแล้วนะต้องฟาร์มตัวนี้นะ เออโอเคครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยน่าจะมีเกาะอื่นด้วยนะ นี่ไงโอ้โห โอ้โหผู้ชมครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเคครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะถ้าใครชอบเดี๋ยวเลยกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย